สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทำงานง่ายแค่ สาม ขั้นตอน เช็คเลย กฟน.เปิดวิธีตรวจสอบค่า เปิดวิธีตรวจสอบส่วนลดค่าไฟฟ้า จากกรณีครม.มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ให้สิทธิ์ใช้ไฟฟรี ในเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลา สาม เดือน ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง และให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าเทียบกับเดือนฐาน บินเดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลา สาม เดือน คือผู้ใช้ไฟประเภท หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม โดยการไฟฟ้านครหลวงระบุว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สามารถนำใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดิมที่ยังไม่ได้ระบุส่วนการลดการใช้ไฟฟ้าตามมาตรการนี้ไปชำระค่าไฟฟ้า ซึ่งจะได้รับสิทธิส่วนลดโดยอัตโนมัติ ส่วนกรณีที่ได้ชำระค่าไฟฟ้าไปแล้ว โดยที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิส่วนลด เอ็ม อี เอ จะคืนเงินโดยหักลดในค่าไฟฟ้าเดือนมิถุนายน หกสาม เป็นต้นไป ทั้งนี้สามารถตรวจสอบค่าไฟฟ้าและสิทธิส่วนลดการใช้ไฟฟ้าตามมาตรการนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไป ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เอ็ม อี เอ เปิดบริการตรวจสอบส่วนลดค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ เพียงแค่ใส่ข้อมูลตัวเลข บัญชีแสดงสัญญา รหัสเครื่องวัด แล้วกดปุ่มตรวจสอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณค่ะ